ล้วงลึกหัวใจแอฟทักษอรกับรักครั้งใหม่ถึงขั้นแต่งงานไหม แฟนๆแห่จับตากันเพียบหลังมีกระแสเมาส์ซุบซิบว่าแอฟทักษอรซุ่มคุยหนุ่มรุ่นน้อง ช่วงนี้ดูแม่เหมือนคนกำลังมีความรักหรือเปล่านะ แต่ใดๆเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจน ต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนแอฟทักษอรได้เปิดใจกับทางนิตยสารแพรวเกี่ยวกับมุมมองความรัก ซึ่งมีบางช่วงบางตอนแม่ได้พูดถึงรักครั้งใหม่รวมถึงอนาคตของการแต่งงานใหม่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่เคยปิดเรื่องหัวใจ แต่ยอมรับว่าไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อน เพราะทำแต่งาน มันไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆ วันๆก็เจอแต่ทีมงานในกองรายการ ไม่ค่อยได้เจอใคร ซึ่งเธอมองว่ามันอาจจะไม่ง่ายนัก โดยเฉพาะในสังคมกับการเริ่มต้นใหม่ แต่ลูกสาวน้องปีใหม่ ก็เปิดรับมากเลย แถมคอยผลักดันตลอด ถ้าถามว่าลูกสาวมีห่วงคุณแม่ไหม แอฟบอกเลยว่าไม่ค่ะ เชียร์ซะมากกว่า คือเขาอยากเห็นแม่ยิ้ม แถมยังเคยบอกแม่ว่าอยากมีน้องอีกด้วย แถมยังบอกอีกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เอง ส่วนในมุมมองเรื่องของการแต่งงานเปลี่ยนไปไหม แอฟตอบมาว่าแน่นอนค่ะ ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แม้ชีวิตการแต่งงานจะไม่ได้ perfect แต่มันสอนอะไรเราหลายอย่าง และถ้าถามว่าในอนาคตจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือไม่นั้น แอฟคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ และเป็นไปไม่ได้ แอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นรูปแบบการใช้ชีวิตคู่เหมือนมันมีมากกว่าที่เราเคยคิด เมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสดหมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงาน แต่เดี๋ยวนี้แอฟเห็นบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตคู่แบบไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ก็มีเหมือนกัน คือตอบยาก อยู่ที่เราในวัยนั้นและคู่ด้วย บางคนถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงาน แต่เราก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ ก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้ หรือตอนนั้นเราจะเจอคนที่เชื่อในชีวิตแต่งงาน แล้วเราก็เชื่อ แล้วเราก็แต่งงานกันได้ แอฟว่าแล้วแต่คู่ของเราค่ะ